สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์และชาวราศีสิงห์คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2564 ค่ะสำหรับคลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ลัคนาคุณก็ไปผูกดวงกันมาเองก่อนนะคะ ส่วนราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งครึ่งแรกจะพูดถึงการเดินทางของดวงดาวก่อน แล้วก็ครึ่งหลังถึงจะเป็นไพ่ค่ะ โดยครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นการอ่านไพ่แบบดวงความรักพลังบวกนะคะ จะพูดในเชิงบวกนะคะ เพื่อเป็นการสร้างหวังและกำลังใจให้กับคนที่กำลังทดท้อนะคะในเรื่องของความรัก อย่างไรก็ตามถึงแม้จะเป็นพลังบวกก็จะเป็นดวงความรักใน บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ ทีนี้ดวงนี้คลิปนี้เนี่ยจะเป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปนึงแยกไว้ให้ต่างหากนะคะ สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นดวงคือต้องขอแจ้งก่อนว่าเกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้อะไรนะคะ อ่านดวงอ่านดาวอ่านไพ่เนี่ยตามหลักของสถิติ ดังนั้นเนี่ยฟังแล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ว่ามันจะตรงกับคุณไหมนะคะ ทีนี้ ดวงความรักที่มันเป็นยาวๆแบบ6เดือนอย่างเงี้ยแบบครึ่งปีอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไม่ละเอียดนะเกดจะดูภาพกว้างๆให้ฟังเฉยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการละเอียดมีเอาไว้ให้อยู่แล้วสามารถเข้าไปหาดูได้นะคะ ในแต่ละเดือนจะทำเอาไว้ในแต่ละเดือนเป็นเดือนๆแยกย่อยไปเลยอะค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ลัคนาสิงห์ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ เริ่มต้นเปิดศักราชมาดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ในราศีตรงนี้เรียกว่าราศีธนูเป็นภพปุตตะนะคะ ก็เปิดตัวมาดีค่ะ มีโอกาสปุตตะแปลว่าความรักใหม่ๆ แปลว่าความรักสดใสนะคะ ก็เลยมีโอกาสในเรื่องราวของความรักตั้งแต่เปิดตัวมาเลย แต่เราจะไม่ได้ตามดาวพระอาทิตย์ไปตลอดหรอก เพราะว่าดาวท่านก็เดินของท่านไปนะคะ ทุกเดือนทุกเดือนท่านก็เดินย้ายไป เราจะมาดูที่ดาวใหญ่ๆที่สำคัญสำคัญดีกว่า มาดูดาวความรักกันเลย ดาวความรักของคุณก็คือดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูนะคะ มาสถิตอยู่ที่ภพ การงานราศีพฤษภเนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่ 10 กันยายนแล้วนะคะ แล้วก็จะอยู่ยาวไปตลอดเลยทั้งปี 64 เลยไปจนถึงนู่นแน่ปี 65 ต้นปีก็ยังอยู่นะคะ ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วเมื่อดาวความรักอยู่ตรงจุดนี้ ถ้าเอาดาวความรักดวงนี้ดวงเดียวเวลาอยู่ตรงจุดนี้ แล้วถ้าไม่มีดาวดวงอื่นมาทำปฏิกิริยานะคะ จะเรียกได้ว่าดาวความรักอยู่ในภพเรือนแห่งการมีการงานร่วมกับคนรัก การมีกิจกรรมร่วมกับคนรัก ในกรณีที่ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณสามารถที่จะพบเจอคนรักได้จากการทำงานหรือจากการทำกิจกรรม ดังนั้นรู้อย่างนี้แล้วคนโสดนะคะ ต้องหมั่นที่จะออกไปทำกิจกรรมอย่าอยู่นิ่งๆค่ะ หมั่นออกไปหางานหาการนะคะ หมั่นออกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็มีโอกาสจะพบเจอกับคนรักได้นะคะ พบเจอกับความรักได้ ทีนี้ดาวความรักอยู่ตรงนี้เนี่ยเขามีมาตรฐานเป็นนิดนะมันอ่อนแรงไปหน่อย นิดเนี่ยในจุดที่ดีจุดหนึ่งเลยนะคะสำหรับการเป็นนิดสำหรับดาวพระราหูนะสำหรับดาวพระราหูฟังก่อนคือดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นดาวบาปเคราะห์มันเป็นดาวร้ายใช่ไหมคะนิดเนี่ยมันแปลว่าตกต่ำดังนั้นเนี่ยความร้ายมันจะตกต่ำลงอันนี้เป็นจุดดีนะคะคุณก็อาจจะได้คนรักที่ถ้าปกติดาวพระราหูเข้มแข็งมากจะเป็นคนรักที่บางทีจะ มีความกล้าวนะคะมีความกลางตามลักษณะของพระราหูมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มากเกินอัตราไปหน่อยนะคะแต่พอมันมีมาตรฐานเป็นนิดเนี่ยมันก็จะลดทอนความร้ายของดาวพระราหูลงนะคะก็เลยทำให้คนรักที่คุณจะเจอเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของดาวพระราหูชัดเจนนักไม่ได้เป็นคนกล้าวไม่ได้เป็นคนที่ มั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเกินไปแต่พอมันเป็นนิดเนี่ยบางครั้งก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าบางทีคุณจะได้คนรักที่ ต่ำกว่าคุณนะคะคืออย่างเช่นต่ำกว่าไม่ได้แปลว่าโอ้โหเขาแบบว่าเป็นจัณฑาลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่มีวรรณะอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วต่ำกว่าในลักษณะที่ในเรื่องของอย่างเช่นคุณอาจจะหาเงินเดือนได้เท่านี้คนรักคุณก็อาจจะได้น้อยกว่าคุณเท่าตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งมียศมีฐาบรรดาศักดิ์แต่คนรักของคุณไม่ได้มียศอะไรเลยก็ทำงานธรรมดานะคะเปิดร้านขายของไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าโอ้โหคนรักจำเป็นจะต้องไม่มีจะกินมันก็ไม่ใช่ขั้นนั้นนะคะแต่บางทีเนี่ยอาจจะได้คู่ที่ไม่ได้ถึงกับเหมาะสมกันนะคะไม่ได้อยู่ทัดเทียมเท่าเทียมกันนะคะแต่ถ้าเกิดตัวคุณเนี่ยก็ไม่ได้มี สูงอยู่แล้วบางที ตัวเราเนี่ยก็หาเช้ากินค่ำนะคะบางทีได้คนรักก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าจะไปได้ที่เราจะต้องไปเตี้ยอุ้มค่อมเขาอีกนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดต้องระมัดระวังแต่ว่าเอาเป็นว่ามันต้องอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนแล้วล่ะนะคะมันดูอย่างเดียวไม่ได้ดูดาวดวงเดียวไม่ได้หรอกต้องดูว่าพื้นดวงของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนรักในทรงไหนด้วยนะคะอันนี้เป็นภาพรวมเกี่ยวกับดาวพระราหูที่อยู่ตรงนี้ถ้าท่านก็อยู่นานๆนั่นแหละนะคะทีนี้ดูดาวพระราหูดวงเดียวไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าดาวดวงเดียวเนี่ยมันไม่สามารถจะทำปฏิกิริยาได้ไม่ทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผันด้วยดาวดวงเดียวได้มันต้องมีดาวดวงอื่นมาทำปฏิกิริยาด้วยและจริงๆก็ต้องดูพื้นดวงเดิมด้วยนะว่าดาวพระราหูมาจากภพเรือนไหนนะบางคนดาวพระราหูมาจากภพเรือนการเงินเอ้าดีอีกนะคะเพราะว่าการเงินมาอยู่ในภพการงานอย่างนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของ ดาวดวงอื่นบ้างที่สำคัญก็ต้องเป็นดาวพระพฤหัสค่ะเพราะดาวพระพฤหัสเนี่ยเขามาจากภพเรือนปุตตะซึ่งแปลว่ารักใหม่อันนี้คนโสดต้องฟังนะคะเพราะว่าความรักใหม่ก็ต้องมาดูดาวปุตตะผสมด้วยดาวปุตตะในช่วง3เดือนแรกของปีมกราคมกุมภามีนาเนี่ยท่านอยู่ในราศีมังกรมีมาตรฐานที่เป็นนิดตกต่ำอีกแล้วนะคะตกต่ำฉะนั้นระมัดระวังเลยในช่วง3เดือนแรกของปีนะชาวสิงห์ถ้าคุณจะได้คู่เนี่ยบางทีจะไปเจอคู่ที่เขาต่ำต้อยกว่าเราหน่อยนะคะ การมีมาตรฐานเป็นนิจตรงนี้ไม่พอนะคะ อยู่ในภพนี้เป็นภพอริเสียอีกนะคะ แต่มันมาดีตรงจุดที่ว่าดาวอริเนี่ยคือดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเข้มแข็งเป็นเกษตร เวลาที่ดาวเสียเนี่ยมาเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนที่เสีย จะทำให้ภพเรือนที่เสียนั้นตัดทอนลงไปความเสียหายจะไม่ได้มีอะไรเยอะมาก ดังนั้นก็เลยมองว่ามีโอกาสเกิดรักใหม่ได้ไหม มีโอกาสเกิดรักใหม่ได้ แต่ไม่อยากให้คุณใจร้อน อยากให้คุณใจเย็นแล้วรอหน่อยนะคะ สามารถที่จะเกิดรักใหม่ได้ ตอนที่ดาวมันเดินดีมากกว่านี้ดีกว่า นั่นก็คือช่วงที่ดาวพระพฤหัสย้ายภพเรือน เข้าสู่ราศีกุม ราศีกุมคือภพปัตตนิคือภพความรักของคุณนะคะ วันที่ 29 มีนา ดาวพระพฤหัสย้าย แล้วก็พออยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเลย แต่ดาวพฤหัสท่านเดินผิดปกตินะ ท่านไม่ได้เดินปกติหรอกค่ะ ท่านก็เดินเร็วบ้างช้าบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจะถามว่าเอาแน่เอานอนกับความรักได้สนิทเลยไหม ไม่ถึงขั้นเอาแน่เอานอนได้ แต่มันคือโอกาสที่ดี และเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ เมษาถึงมิถุนา ชาวสิงห์ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งความรักเกิดใหม่ ความรักสดใสมันเล็งตัวตัวตนของคุณอยู่ตรงนี้นะนะคะ พอมันเล็งตัวต้องขอโทษด้วยปากกามันหมึกหมดสีดำหมึกหมดนะใช้สีแดงแล้วสีมันอ่อนไปหน่อยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะพอเห็น พอดาวพระพฤหัสเล็งตัว1ดาวพฤหัสมาจากภพเรือนที่เป็นความรักสดใสเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ2ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญนะคะ แต่3ก็มีจุดเสียอยู่1จุดเหมือนกันนะ ก็คือดาวพฤหัสเป็นดาวมรณะ มรณะมะเร็งตัวระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามมรณะในแง่ดีก็มีอย่างเช่น ได้พบคนรักที่เป็นชาวต่างชาติ ได้พบคนรักที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ได้พบคนรักที่เป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ อันนี้คือรัฐฐานของมรณะ พ่อม่ายหรือแม่ม่ายถ้าคุณเป็นเพศไหนก็แล้วแต่นะ คือคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ โอกาสดีๆของชาวสิงห์น่าจะเป็นช่วงนี้มากกว่า มีเมษานะคะ ไปจนถึงมิถุนาค่ะอันนี้คือเรื่องของดวงดาวนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงไพ่กันบ้าง ไพ่เนี่ยเกดจะไม่ได้แยกย่อยโดยปกติเกดจะแยกเป็นคนโสดสนิท คนมีคนคุย คนมีคนรักชัดเจนนะ เป็น3เซตนะ ตรงนี้จะไม่ได้แยกแบบนั้น จะแยกคนโสดสนิทคือคนโสดสนิทไปเลย ส่วนคนที่มีคนคุยหรือมีคนรักจะรวมกัน ตรงนี้ขอให้คุณนึกถึงคนคนนั้นไว้ก็แล้วกันนะคะ คนคนนั้นที่คุณอยากจะถามถึงว่าเขาคนนี้กับคุณเนี่ยความรักจะเป็นอย่างไรในช่วงครึ่งปีแรกของปี 64 นึกหน้าเขาเอาไว้ชัดเจน เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าคุณกับเขาไม่ว่าคุณกับเขาจะเป็นแค่คนคุยหรือเป็นคนรักกันชัดเจนแล้วนะคะ มันจะเป็นอย่างไร แต่เดี๋ยวเราขอเริ่มที่คนโสดสนิทกันก่อนนะ ให้เขาก่อนคนโสดสนิทจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหมโอ้โหสำหรับคนที่โสดมานานจนอยากย้ายขึ้นเลยนะคะ โสดแบบไม่รู้จะโสดยังไงแล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นโอกาสทองของคุณมากเลย โดยเฉพาะในช่วงเมษาพฤษภามิถุนา เพราะว่าเมษาคุณได้ไพ่เดอะซันนะ พฤษภาคุณได้ไพ่ความรัก มิถุนาคุณได้ไพ่ความมั่นคงนะคะ ดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับคนโสดสนิทนะ คุณต้องเปิดตัวเปิดใจตั้งแต่ตอนนี้ วิธีการที่จะหาความรักได้มาจากไหน ได้มาจากแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว แต่มันจะไม่ได้มาจากการที่คุณนั่งเฉยๆอยู่ในบ้าน ดังนั้นต้องออกไปนะคะ เนี่ยเมื่อกี้เกดอ่านดวงดาวกับไพ่สัมพันธ์กันถูกไหม ไพ่กับดวงดาวก็สัมพันธ์กันในแบบนี้เลยนะคะ ดวงดาวบอกว่า มีโอกาสที่คุณจะเจอความรักจากการกระทำหรือจากการทำงาน ไพ่ก็มีไพ่ทำงานพุ่งเข้าหา ดังนั้นขยันขันแข็งนะ มีงานทำแต่ไม่ใช่ทำแต่งาน ไม่โงหัวดูมองอะไรเลยนะ หันมามองคนรอบข้างบ้างนะคะ เอ๊ะ มีใคร เอ๊ะ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง มีโอกาสมากๆนะคะ ที่คุณจะได้สละโสด อย่างน้อยอาจจะไม่ถึงขั้นแต่งงาน แต่อย่างน้อยก็จะต้องมีแฟนละอะนะคะ ยกเว้นพื้นดวงของคุณเนี่ยมันเสีย หรือพื้นดวงของคุณมันเป็นดวงรักซ้อน คุณก็อาจจะต้องไปเจอกับความรักซ้อน แต่มันก็จะหนีความรักไปไม่พ้น ถ้าพื้นดวงของคุณมาทรงเจอรักซ้อน คุณก็ได้เจอความรักแบบซ้อนๆ อันนี้พื้นดวงมันกำหนดมาไว้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าพื้นดวงของคุณเป็นดวงที่มีความรักได้ แต่อาจจะมียากไปสักหน่อย ช่วงนี้แหละนะคะ เมษาพฤษภามิถุนา64 คุณต้องเปิดตัว เพราะมันเป็นจังหวะ คนที่มีความรักพื้นดวงมีความรักยาก แต่มีความรักได้เนี่ย อันนี้คุณจะไม่รู้หรอก คุณต้องไปให้หมอดูเขาดูให้นะคะ ต้องมาดูดวงส่วนตัว แล้วถ้าเขาพูดอย่างเงี้ย แปลว่าคุณต้องรอช่วงชิงจังหวะ ตอนที่ดาวจรมันเดินดี ซึ่งดาวจรตรงนี้นะคะ เกดดูสัมพันธ์กัน นั่นก็คือดาวพระราหูอยู่ในจุดที่ดีไม่ได้เสียหาย ดาวพระพฤหัสนะคะ มันเล็งตัว อันนี้คือช่วงเวลาที่ดีของคุณ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องช่วงชิงจังหวะ ช่วงนี้แหละต้องเปิดตัว ใครเข้ามานะคะ เรียนรู้ศึกษา มีโอกาสที่จะเป็นคนคนนี้แหละนะคะ ที่จะอยู่ไปยาวๆ จะเป็นรักแท้ของคุณได้นะคะ พื้นดวงถ้าเป็นพื้นดวงที่มีความรักได้ที่ดีอยู่แล้ว ยังไงเชื่อว่าคุณมีความรักแน่ๆนะคะ ถ้าพื้นดวงคุณดีนะ ยังไงก็ไม่เกินกลางปีหน้านะคะ ไม่เกินกลางปี 64 คุณจำเป็นที่จะต้องมีคนรักแล้วล่ะนะคะ เตรียมตัวเอาไว้เลยค่ะ สำหรับชาวสิงห์ ทีนี้เราจะมาพูดกันถึงคนที่มีคนคุย นะคะ หรือว่าเป็นคนรักชัดเจนหรือใครก็ตามเลยที่คุณอยากจะถามถึงนะ ในช่วงนี้นะคะ นึกถึงหน้าคนนั้นไว้แล้วใช่ไหม มาเลย ความรักความสัมพันธ์จะเจออุปสรรคปัญหาไปก่อนในช่วงประมาณเดือนมกรากุมภานะคะ ช่วงนั้นเนี่ยมีอะไรหลายอย่างเข้ามานะคะอาจจะเป็นเพราะว่าอิทธิพลคือดาวของความรักสดใสเนี่ยมันมาเข้ามาอยู่ในภพอริแล้วมันก็มีมาตรฐานเป็นนิจ ดาวความรักของคุณก็เป็นมาตรฐานเป็นนิจสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้ว ดังนั้นมันนิดกันนิดมา นิดมันแปลว่าตกต่ำ ดังนั้นมันจะต้องเจอปัญหาไปก่อนนะคะ แต่ดาวมันไม่ได้อยู่ที่เดิมตลอดไปมันมีการย้าย ปัญหานี้นะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ถ้าคุณประคับประคองได้นะคะ คนรักของคุณมีความปรารถนาดีกับคุณ คุณต้องจำไว้ตรงนี้ คนรักมีความปรารถนาดีต่อคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้ถาโถม ไม่ได้สม่ำเสมอในรูปแบบที่คุณต้องการ ชาวสิงห์เนี่ยบางทีคุณเป็นคนที่ชอบมอบความรักให้กับคนอื่น แล้วคุณก็จะดูแลคนอื่นอย่างดี แต่สิ่งหนึ่งที่คุณเป็นคือคุณอยากได้การดูแลกลับ คุณไม่ใช่แบบผู้ให้ที่ฉันจะให้อย่างเดียว ให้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  คุณเป็นผู้ให้ที่อยากจะได้ความรักกลับมาด้วย คุณดูแลอย่างไร คุณก็อยากได้อย่างนั้นกลับมา ซึ่งบางทีเนี่ย คนที่คุณรักหรือคนที่คุณคุยคนเนี้ยที่คุณอยากจะถามถึงเนี่ย เขาอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะตอบแทนคุณได้ขนาดนั้น แต่ในใจแล้วเนี่ย เขาอะมีความรัก มีความปรารถนาดีกับคุณมากนะคะ แต่เขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูง หรือมีธุระ มี ไม่ใช่ธุระมีภาระนะคะหน้าที่การงานอะไรบางอย่างที่เขาวุ่นวายเหลือเกินทำให้เขาไม่ได้มีเวลาที่จะมาให้คุณได้มากเท่ากับที่คุณให้เขาตอบแทนได้ไม่เท่าเทียมแต่เขาก็รักนะคะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีบางจุดบางช่วงที่คุณนอยคิดเยอะคิดมากแล้วรู้สึกว่าโอ้โฮถ้ามีความรักแบบเนี้ยเราให้ไปเต็มที่ขนาดเนี้ยเราไม่ได้กลับมาแค่นี้เองเหรอเงี้ยไม่มีดีกว่าบางครั้งก็มีความคิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะมองดูว่า คุณและเขาเนี่ยมันก็ขาดกันไม่ได้อะค่ะมันก็จะต้องวนกลับมามันอาจจะมีบางช่วงที่นอยๆโดยเฉพาะระมัดระวังเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาพันธ์ได้ไพ่ Tower นะคะ มีโอกาสที่จะแตกหักคุณมันเปราะบางมันอาจจะเป็นอิทธิพลของวันวาเลนไทน์ในช่วงเดือนแห่งความรักแล้วทุกคนมีความรักกันหมดเลยแต่ทำไมไอ้คนนี้มันไม่ค่อยดูแลเราเหมือนคนอื่นเลยเนี่ยเกิดความนอยอะไรของคุณขึ้นมานะคะจริงๆเขาก็ปกติมกราเขาก็เป็นอย่างนี้แหละแต่กุมภาเนี่ยมันมีปฏิกิริยาของคนรอบข้างไงที่เขามีความรักกันแล้วเราไม่ได้เกินปกติเราก็อาจจะมีความนอยอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเขาก็ปกติของเขาแหละนะคะ ก็ดูที่ความนอยของตัวเองด้วยนะว่าบางทีอาจจะเป็นที่เราหรือเปล่านะคะที่นอยเกินไปนะคะหรือมีเงื่อนไขอะไรเยอะมากเกินไปนะคะแต่คุณจะ ประคับประคองได้เชื่อว่าประคับประคองได้นะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพื้นดวงโดยหลักแล้วเนี่ยคิดว่าชาวสิงห์ความรักเนี่ยมันดีขึ้นนะคะในช่วงโดยเฉพาะเมษาพฤษภามิถุนายนนะ เมษาจริงๆแล้วมีนาก็เริ่มดีแล้วสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วหรือมีคนรักแล้วนะคะมีนาก็เริ่มกลับมาคุยกันใหม่ได้ดีขึ้นมีการประคับประคองมีการประนีประนอมคุณจะลดเงื่อนไขลงจะเข้าใจเขาได้มากขึ้นว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนี้แหละแล้วคุณก็ยังเป็นคุณนะคือคุณเป็นคนที่ชอบที่จะให้อ่ะถึงโอเค ถ้าเขาให้ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรแต่ฉันจะให้เต็มที่เลยเพราะฉันรักของฉันแล้วฉันก็จะให้เต็มที่เนี่ยตามลักษณะของชาวสิงห์นะคะ แล้วมันก็จะยิ่งดีขึ้นอีกในช่วงเดือนเมษายนนะคะได้ไพ่เดอะซันเลยมีความสว่างไสวนะคะพฤษภามีความรักที่หวานแหววนะพฤษภาคุณมีโอกาสที่จะได้ความรักที่ค่อนข้างจะหวานแหววหวานชื่นนะคะมิถุนาความรักก็ยังทรงตัวไปในทิศทางที่ดียังมั่นคงดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับคนที่เป็นแค่เป็นแฟนกันมีโอกาสที่จะสละโสด แต่งงานในช่วงเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะหรือบางคนเร็วหน่อยก็ตั้งแต่ มีนาเลยส่วนคนที่เป็นคนคุยมีโอกาสพัฒนาเปลี่ยนจากคนคุยเป็นคนรักได้นะคะในช่วงที่บอกเมษาพฤษภามิถุนายนนะแล้วก็ คนที่มีปัญหาความรักมามันควรจะดีขึ้นได้ในช่วงนั้นเช่นเดียวกันค่ะก็ยินดีด้วยนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเกดรับดูแบบมีค่าครูนะคะรายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ลิงก์ของ Facebook ก็อยู่ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ส่วนท่านที่สนใจอยากจะดูดวงนะคะดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักไลน์มาได้นะคะวิธีการทักไลน์ง่ายนิดเดียวคลิกไปที่ใต้คลิปนี้มีลิงก์ของ LINE อยู่นะคะกดแล้ว add friend แค่นั้นเองค่ะขอบคุณค่ะ